สวัสดีครับ เรียนนาฏศิลป์กับครูจิ๊บ EP ที่ 4 เรื่องเครื่องแต่งกายครับ จากในภาพนะครับ ครูจะมีอยู่ 2 ตัวละครก็คือตัวพระและตัวนางนะครับ ผู้ชายฝั่งซ้ายมือนะครับนาฏศิลป์เรียกว่าตัวพระเนาะส่วนฝั่งขวามือผู้หญิงในนาฏศิลป์เรียกว่าตัวนางครับ วันนี้ครูจะอธิบายเรื่องเครื่องแต่งกายของตัวนาง เรียกว่าชุดยืนเครื่องนางนั่นเอง จากภาพเห็นไหมครับ ทางด้านขวามือจะมีเลขอยู่ทั้งหมด 18 เลข ซึ่งเลขแต่ละเลขจะชี้ไปที่เครื่องแต่งกาย ชนิดนั้นๆ ชิ้นนั้นๆนั่นเองนะครับ ชิ้นแรกเลยที่เราจะมาเรียนกัน ชิ้นแรกนะครับก็คือชิ้นนี้อยู่ข้างล่างนะครับไหมเอ่ยเลข 1 ข้างล่างนี้คืออะไร เลขที่ 1 เรียกว่ากำไลเท้านะครับ ส่วนเลขที่ 2 อยู่ไหนเอ่ย2ตรงนี้ ดูนักเรียนดูตามนะครับ ดูเส้นขีดตรงไปนะครับ ตรงเอวนะครับ ตรงนั้นคือเรียกว่าเสื้อในนางนะครับ ข้างในไม่ใช่เป็นแบบหนังนะครับ เป็นมีเสื้ออีกข้างในนะครับ เรียกเสื้อในนาง ต่อไป เลขที่ 3 อยู่ตรงข้างล่างนะครับ เห็นไหมเลข 3 คืออะไร คือผ้านุ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปเลขที่ 4 เลขที่ 4 อยู่ตรงนี้ก็คือเข็มขัดนะครับ ภาพอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ค่อยๆดูไป ซึ่งรายละเอียดนี้เราบางที เราจะไปพบในเรื่องอื่นๆนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเริ่มต้นเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ ต่อไปเลขที่ 5 อยู่ตรงไหนเอ่ย 5 อยู่เหนือ 4 นะครับ เลขที่ 5 ก็คือสะอิ่งสะอิ่งคือนี้นะครับเนี่ยสะอิ่งคือนี้ เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้คือสะอิ่ง ต่อไปเลขที่ 6 อยู่ตรงนี้ เลขที่ 6 นะครับ เรียกว่าผ้าห่มนางนั่นเอง ต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 เห็นไหมเลข 7 เรียกว่านวมนาง เลขที่ 8 เลขที่ 8 นะครับ ตรงนี้เห็นไหมตรงกลางเลยที่ครูวาดภาพไว้ให้ รวมทั้งนี่ด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลขที่ 8 นะครับ คืออะไรคือจี้นางนั่นเอง ต่อไปเลขที่ 9 อยู่ตรงแถวแขนนะครับ เลขที่ 9 คือนี้เลขที่ 9 คืออะไรเอ่ยคือพาหุรัตนะครับ ต่อไปเลข 10 เบอร์ 10 อยู่ข้างบนเลยนะครับ ข้างบน เบอร์ 10 คือนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ เบอร์ 10 เรียกว่าแหวนรอบ ทีนี้ก็จะเป็นถัดกันเลยนะครับ ทั้งแขนเลย 11 เรียกว่าอะไรเอ่ย ปวลัมนะครับ ต่อไป 12 คือกำไลตะขาบ แล้วก็ 13 นะครับ ติดกันเลยนะ คือกำไลสวมนะครับเยอะเนาะสวมทั้งแหวนรอบทั้งกำไลนู่นกำไลนี่นะครับ เยอะไปหมด ต่อไป 14 นะครับ 14 มองไม่เห็นนะ เพราะอยู่ตรงนิ้ว 14 คือธรรมลง 15 ข้างบนสุดเลยครับ 15 เลข 15 คือ มงกุฎนะครับ นักเรียนคงจะสงสัยว่าครูไม่ใช่ชฎาเหรอ ทีนี้ ขอเสริมนิดนึงนะครับ ก็คือคำว่าชฎาและมงกุฎเนี่ย ก็ถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะแยกไม่ออกเนาะ ชฎามงกุฎจะต่างกันอยู่หลายที่นะครับ ถ้าดูง่ายๆก็คือเบื้องต้นนะ เบื้องต้น ดูระหว่างตัวนี้เป็นต้นไปนะครับ แต่ละ อย่างเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ จากในภาพนี้ก็คือเป็นมงกุฎนะ ไม่ใช่ชฎานะครับ ต่อไป เลขที่ 16 ตรงนี้ก็คือจรหู มีจรหูเนี่ยนะครับครูวาดรูปให้ดู ตรงนี้คือจรหู ปึ๊บเนี่ยแม้มีจรด้วย ต่อไปเลขที่10 17 17 ตรงนี้ 17 เรียกว่าครูรูปครูบังแป๊บหนึ่ง 17 เรียกว่าดอกไม้ทัดนะครับ ดอกไม้ทัดก็จะมีตรงนี้นิดนึงมองไม่เห็นนะครับ มีดอกไม้ทัดอยู่นี้ แล้วก็เลขที่ 18 ก็คืออุบะนั่นเองนะครับ อุบะจะอยู่ข้างหลังนะครับเยื้องๆข้างหลัง ก็คล้ายๆกับพวงมาลัยนะครับ เอามา ติดไว้นะครับ ตรงแถวๆมงกุฎนะครับ นั่นเอง และนี่ก็คือเครื่องแต่งกายของ ตัวนางนะครับ ก็คือชุดยืนเครื่องนางทั้ง 18 หมายเลข มีอะไรกันบ้างนะครับ ค่อยๆเข้ามาศึกษานะครับ ถ้าดูไม่ทัน กลับมาทบทวนอีกหนึ่งรอบได้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องเครื่องแต่งกายครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ